สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมครับผมกับ Channel Tanum Channel นะครับกับผมนะครับตาหนุ่มนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับรีวิวของอีกแล้ว เราเกิดมานะครับเราก็ต้องรีวิวของนะ ในเมื่อตาหนุ่มทำคอนเทนต์แล้วก็ต้องทำต่อไปนะครับผมถึงแม้ไม่มีใครดูนะครับผมก็จะทำต่อไปนะครับผมก็จะรีวิวต่อไปนะครับ ก็บางคลิปก็มีสาระบ้างบางคลิปก็ไม่มีสาระบ้างนะครับผมหลังๆผมจะเน้นรีวิวสินค้าอย่างเดียวนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าสินค้าที่ผมนำมารีวิววันนี้นะครับ บางอย่างมันเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเริ่มทำ YouTube เป็น Youtuber นะครับผม เริ่มต้นเนี่ยเราต้องใช้อะไรก่อนเริ่มต้นที่จะทำนะครับผมแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผม ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมทำเอาไว้นะครับย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับแล้วก็ดูให้ละเอียดดูให้รอบคอบนะครับก่อนจะตัดสินใจซื้ออุปกรณ์อะไรสักอย่างนะครับ จะได้ไม่โดนหลอกเหมือนตาหนุ่มนะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะซื้อของมาอีกแล้วสั่งมาจาก Shopee เหมือนเดิมนะครับชิ้นนี้ก็สั่งมาจากเมืองจีนเหมือนเดิมครับเป็น pre-order เหมือนเดิมนะครับ เป็นสั่งมาประมาณ10วันนะครับกว่าจะถึงก็ ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมสั่งซื้อจากประเทศจีนนะครับผม ก็ของเพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะครับผมก็เลยเฮ้ยใจร้อน แกะกล่องรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมก็ใจร้อนแล้วนะครับใจก็จดจ่อนะครับว่าสินค้าข้างในมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับก่อนจะแกะกล่องรีวิวนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์มีอะไรนะครับอยากสอบถามตาหนุ่มนะครับอยากสอบถามเรื่อง เกี่ยวกับตัวสินค้าที่ผมรีวิวไปก็ดีนะครับสอบถามมาได้เลยนะครับสิ่งไหนที่ตาหนุ่มรู้นะครับตาหนุ่มก็จะมาตอบนะครับผมบอกก่อนนะทุกอย่างที่ผมสั่งมานะครับสั่งมารีวิวที่สั่งมานี่คือเป็น อุปกรณ์ที่ผมใช้งานจริงจังเลยนะครับผมมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เดี๋ยวนะครับตาหนุ่มจะใช้แล้วก็ จะมาตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆสามารถถามมาได้นะครับว่า ตัวอุปกรณ์ชิ้นนั้นชิ้นนี้นะครับคลิปนั้นคลิปนี้เนี่ยมันใช้ได้โอเคไหมนะครับถ้าผมตอบได้นะครับผมก็จะมาตอบให้นะถ้าผมตัวไหนที่ผมตอบไม่ได้ผมก็จะมาหาข้อมูลนะครับเพื่อมาตอบเพื่อนๆนะครับผม เดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลยครับว่าสินค้าชิ้นนี้มันคืออะไร โอเคไปกันเลยครับ นะครับไม่ต้องพูดมากครับแกะฮะ ในเมื่อซื้อมาแล้วนะครับสั่งมาแล้วก็ต้องแกะนะครับเพื่อนๆผมบอกก่อนนะอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ เกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับกล้องเหมือนเดิมนะครับ นะครับมันเป็นอะไรแกะทางไหนวะ จากประเทศจีนนี่มันแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ แกะตรงไหนเอ่ย ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวแกะตรงนี้ดูนะครับ ครับ มันคืออะไร แกะเวลาแกะของก็ระวังหน่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปโดนตัว อะไรหรือตัวสินค้าที่เราสั่งนะครับผม นะครับโอเคนะครับ อันนี้คือของมาจากประเทศจีนนะแทน มันก็คือไมค์ wireless อีกนั่นเองนะครับนะ รอบนี้นะครับผมสั่งยี่ห้อ SYNCO เหมือนเดิมนะครับ คลิปก่อนนะครับผม รีวิว ตัวนี้ไปแล้วนะครับ SYNCO G1A1 นะครับเป็นดิจิตอล 2.4 นะครับเป็น Wireless Microphone นะครับก็คือมี Receiver 1 ตัว Transmitter 1 ตัวนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับตัวนี้นะครับ มีคนขอซื้อผมไปแล้วนะครับก็เลยว่า ตัวนี้ผมจะส่งให้ น้องๆที่ทำงานนะครับที่เขากำลังที่จะ ทำ Youtuber เหมือนกันนะครับเขาก็เลยขอซื้อผมนะครับผมก็เลยจะขายต่อตัวนี้ให้กับน้องนะครับผมในราคาที่ผมซื้อมานั่นแหละนะครับผมก็ไม่ได้บวกอะไรนะครับผม วันนี้นะครับผมก็เลยสั่งมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว อัปเกรดจากตัวนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเป็นรุ่นไหนนะเป็นของ SYNCO เหมือนกันนะครับผม นะครับเหมือนเดิมครับข้างในก็มี bubble นะครับ แล้วก็มีตัว แทน ตัวไมค์ wireless นะครับ ดูในกล่องไม่มีแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะขอเก็บก่อน ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัว SYNCO G2A1 นะครับดิจิตอล 2.4 เหมือนกันนะครับเป็น อัปเกรดมาจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น G1A1 นะครับตัวนี้จะเป็น G2A1 นะครับ สองตัวนี้นะ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัว รุ่นก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้คือคลอดมาล่าสุดนะครับเป็น G2A1 นะครับ ออปชันมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับวิธีการชงการใช้นะครับแล้วก็คุณภาพของสินค้านะครับ ตัวนี้มันจะรับส่งไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมา test กันเลยนะครับว่าตัวที่มันอัปเกรดจากตัว SYNCO G1 นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็น SYNCO G2 ตัวนี้นะครับว่าตัวไหนมันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับแพ็กเกจก็โอเคนะครับตัวนี้นะครับมันจะได้ไกล150เมตรนะครับ สัญญาณก็จะ ถ้าไกลเกิน150เมตรนะครับไม่มีสิ่งบดบังก็โอเคนะครับเทียบกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวข้างบนนะครับ ตัวข้างบนจะได้แค่70เมตรนะครับนี่นะครับ70เมตรนะ เดี๋ยวผมจะเทียบสเปคให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ตัวข้างบนจะได้70เมตรนะครับตัวข้างล่างที่เป็น G2 นะครับ G2 ตัว รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจะได้150เมตรนะครับที่มันเคลมไว้นะหน้าจอก็จะเป็นแบบ TFT นะครับผมอันนี้จะเป็นแบบ Working Instruction อะไรนี่ถ้าผมอ่านผิดก็ ขอโทษด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจอ TFT Screen นะครับผมแล้วก็จะมี อันนี้ One Bluetooth อะไรนี่ One Bluetooth อะไรสักอย่างนะครับผม ตัวนี้เป็น 180 Hz Low Cut นะครับผม แล้วก็มี Built-in External Mic นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมีBuilt-in External Mic นะครับเป็น USB Charging นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็น USB Charging นะครับตัวนี้ก็เป็นรูปกล้องได้ด้วยใช้กับกล้องพวกDSLR พวก mirrorless ก็ได้นะครับ Action Cam ก็ได้นะครับคือข้อแตกต่างของมันนะครับมันก็จะ ตัวรุ่นใหม่นะครับ G2 จะส่งได้ ไกลกว่านะครับ150 เมตรนะครับแล้วก็จะมีหน้าจอนะครับซึ่งเป็นตัวหน้าจอมันจะบอกมีหน้าจอบอกนะครับ นี่นะครับมีหน้าจอบอกสถานะอะไรต่างๆขึ้นมานะครับกับตัวเดิมมันจะไม่มีสถานะจอบอกนะครับมันจะมีหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับเป็นเพียวๆอย่างนี้นะ กับตัวที่2คือมัน G2 จะมีจอบอกด้วยนะครับสถานะบอกด้วยนะก็ที่อื่นอย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับมันมีเพิ่มขึ้นมาก็แค่หน้าจอแค่นั้นนะครับผมแล้วก็ระยะทางที่ไกลกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องนะครับแล้วก็จะลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับตัดสินใจเลยนะครับว่าเพื่อนๆนะครับ ชอบตัวไหนนะครับอะไรมันแตกต่างอะไรมากน้อยจากตัวนี้บ้างนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้จนจบนะครับจะได้ตัดสินใจได้ถูกนะครับผมว่าจะซื้อแบบไหนจะได้จบทีเดียวเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็น G2 นะ ตัวนี้เป็น G1 นะครับ แกะออกมาเลย นะครับ เหมือนเดิมนะครับมีกระเป๋า ครับออกยากสักนิดนึง เพิ่มนะ มีกระเป๋า hard case นะครับ เหมือนกับตัว G1 เลยนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ นะครับ นะครับในกล่องตัว G2 นะครับก็จะมี คู่มือเหมือนเดิมนะครับ เมนูก็มี การใช้งานนะครับการตั้งค่านะครับอันนี้ก็คือพวก ผมคนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้อ่านนะครับก็อาศัย มีไว้เท่ๆนะครับ เพื่อนๆก็เหมือนกันนะครับน่าจะไม่มีใครอ่านนะครับผม ก็มีไว้งั้นๆนะครับ เนี่ยครับตัว SYNCO นะครับ ไมค์ Wireless 2.4 นะครับ G2 นะครับตัวนี้ ดู ตัวกระเป๋าใส่ก็โอเคนะ เป็นผิวแบบสากๆดีนะครับก็แข็งดีนะ เป็น hard case นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้อาจจะละเอียดสักหน่อยนะครับ เปิดมานะครับก็จะเจอตัว เนี่ยนะครับ ก็จะเจอตัว ไมค์ Wireless นะครับ ตัว Transmitter G2 นะครับ1ตัวนะครับแล้วก็ตัว Receiver 1ตัวนะครับก็ เหมือนกันนะครับกับตัว G1 นะครับเดี๋ยวผมจะแกะตัว G1 เทียบให้ดูนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือ ตัวกล่องของ G1 นะ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ กระเป๋าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขอวางก่อนนะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูก็มีเมนูเหมือนกันนะครับผม อันนี้นะครับเป็น G1 นะครับ SYNCO G1 นะ เปิดเทียบกันให้เห็นเลยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้นะ นี่นะครับ ตัว นะครับ ตัว G2 นะครับ Transmitter นะครับอันนี้คือ G1 Transmitter นะครับ นี่นะครับ G2 อันนี้ G1 นะ ให้ดูด้านข้างนะครับ ให้ดูด้านข้างนะเหมือนกันไหมครับเหมือนกันเป๊ะ นะครับมาด้านหน้า นะครับอันนี้คือด้านบนเหมือนกันเป๊ะครับผม นะครับ ด้านข้างนะครับก็มีปุ่มนะครับ reset เหมือนกันนะครับ ปุ่มแพรสัญญาณนะครับปุ่ม low cut นะครับผม ตัด ย่านสัญญาณเสียงต่ำออกนะครับผมอันนี้ก็เป็นปุ่มแพ้สัญญาณนะครับเวลา สัญญาณไม่ดีก็กดปุ่มนี้เลยนะครับมันแพรหาสัญญาณใหม่นะครับตัวข้างบนก็เป็นปุ่ม reset นะครับสามารถ ใช้เข็มนะครับจิ้มได้นะครับเข็มมันอยู่ในกระเป๋านะ โอเคข้างหน้าตาก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะ นะครับ ก็ข้างหลังก็มีกิฟหลังนะครับ นี่นะครับผมเทียบให้ดูแล้วนะ นะครับ ตัว receiver นะครับอันนี้ก็ receiver ก็เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่หน้าจอนะครับมันจะมีหน้าจอ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันหมดนะครับด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะครับเหมือนกันนะครับผม แตกต่างกันที่หน้าจอแล้วก็ความไกลนะครับผมตัวนี้จะ ส่งได้ไกล150 เมตรนะครับตัวนี้นะ นะครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บตัว G1 ก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงของตัว G2 เนาะตัวนี้นะครับตัว G2 นะ นะครับ ทุกอย่างนะครับเหมือนกันหมดนะครับ G1 กับ G2 นะครับเหมือนกันนะครับแตกต่างกันที่ ตัวหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูแล้วกันเนาะ นะครับอันนี้ของ G2 นะ ผมกดปุ่ม เปิดอยู่ตรงไหนเอ่ย มันไม่มีแบตหรือเปล่า อ๋อตัวนี้ติดแล้วนะครับ อ๋อตัวนี้มีแบตนะครับมีแบตเต็มอยู่นะตัวนี้ นะครับ ตัว transmitter นะครับ ติดแล้วครับต้องกดแช่ไว้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะก็จะมีหน้าจอนะครับ นะครับ ตัวนี้คือ transmitter นะครับ ตัวนี้คือตัว receiver นะครับผม มันเชื่อมต่อหากันแล้วนะครับผม สังเกตนะครับตัว เดี๋ยวนะ ผมจะอธิบาย หน้าจอของมันนะครับตัวนี้คือบอกสัญลักษณ์ของถ่านนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว เชื่อมต่อหากันนะครับมันแพร่สัญญาณหากันแล้วนะครับแล้วก็จะมี ไมโครโฟนนะครับแล้วก็จะมีความดังนะครับบวก15นะครับสังเกตเวลาผมพูดนะครับมันก็จะขึ้นนะครับ นี่นะครับก็คือหน้าจอก็จะบอกสถานะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะตัว G2 นะครับ ตัวนี้จะเป็น receiver นะครับ ตัวนี้จะเป็น transmitter นะครับ จะมีตัวไมค์ข้างบนนะครับ นะครับเวลาผมพูดมันก็จะขึ้นเห็นไหมครับนี่นะครับ สัญญาณมันก็จะขึ้นนะครับ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดตัวนี้ดูนะครับอ๋อมันบวกที่0อันนี้บวกที่3นะครับ อันนี้บวกที่6นะครับ อันนี้บวกที่9นะครับผมน่าจะเป็นความดังอันนี้บวก12นะครับ อันนี้บวก15นะครับ ความดังมันดังถึงได้น่าจะเป็นระดับบวกน่าจะเป็น เดซิเบลหรือเปล่านะครับอันนี้3เดซิเบล อันนี้6นะครับอันนี้9นะครับ อันนี้12อันนี้15นะครับ มันระยะความดังมันได้ทีละ3ทีละ3เดซิเบลนะครับผม ตัวนี้คือเป็นตัว receiver นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวส่งนะครับตัวนี้นะจะเป็นตัวส่งนะครับ นะครับตัวนี้คืออัปเกรดขึ้นมาคือมันจะมีหน้าจอบอกด้วยนะครับบอกสถานะ มัน ส่งสัญญาณได้ไกลสุด150 เมตรนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ชาร์จแบตครั้งหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็ ใช้งานได้ก็ประมาณ8ชั่วโมงนะครับตัวนี้ที่มันเขียนไว้นะที่ผมดูข้อมูลไว้นะครับผมตัวนี้นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมจะเอาไป test ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงแล้วกันว่า ตัวนี้นะครับเสียงมันจะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับในพื้นที่ที่อาจจะ มีสิ่งบดบังบ้างนะครับอาจจะมีสิ่งพื้นที่โล่งบ้างนะครับเดี๋ยวจะไป test ดูว่า กับตัวนี้นะครับที่ผมทำคลิปตัว G1 ที่ทำคลิปไว้แล้วตัวนี้มันจะได้ประมาณ109นะครับตัวนี้นะแล้วก็จะไป test ตัว SYNCO G2 ด้วยนะครับว่า มันจะได้กี่ก้าวนะครับผมที่ผมเคย test ไว้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับอยาก รู้ว่าคลิปตัวนี้ที่ผมทำไว้นะครับก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับตัวนี้นะผมทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวไปลอง test กันเลยดีกว่าครับผมลืมนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับมันจะมีอุปกรณ์อ c เซสซอรี่มันใน กระเป๋าในถุงดำๆนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะอุปกรณ์ให้ดูก่อนละกันเนาะโอเค นะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะตัว อุปกรณ์ของมันที่อยู่ในถุงดำนะครับเดี๋ยวตัว G1 นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะเพราะว่าอุปกรณ์มันเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องของ G2 นะครับว่าอุปกรณ์ในซองดำตัวนี้นะครับมันให้อะไรมาบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ อันนี้คือซองเล็กนะ ซองเล็กในซองเล็กนะครับมันก็จะมี ออกมาแล้วครับ ในซองเล็กนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับไปก่อนแล้วกันเนาะตัวนี้ นะครับในซองเล็กนะครับมันก็จะมี เหมือนกันนะครับกับตัว G2 นะผมจะไปเร็วๆเลยนะครับก็จะมีตัวกันลมนะครับนี่ครับ นี่นะครับมีฟองน้ำนะครับสำหรับไมค์ตัวไมค์มันจะมีไมค์ Lavalier แถมมาด้วย1ตัวนะครับอันนี้คือฟองน้ำกันลมนะ แล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็น Dead Cat นะครับตัวนี้นะ อันนี้ก็ป้องกันลมนะครับผม เหมือนกันนะ สำหรับใส่ตัว ไมโครโฟนเลยนะครับผมตัวนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็ตัว ยึดไมค์ Lavalier นะครับเป็นตัวหนีบนะครับหนีบกับปกเสื้อนะครับ ตัวนี้นะนี่นะครับตัวหนีบแถมให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือขาดไม่ได้เลยก็คือตัว เข็มจิ้มนะครับเวลาเครื่องมีปัญหาเวลาเรา reset นะครับก็จะมีเข็มแถมมาด้วยนะครับผม นะครับในซองเล็กก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะตรงตัวซองใหญ่นะครับ ในซองเล็กก็มีประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวตัวซองใหญ่นะครับตัวนี้นะ ผมว่าอุปกรณ์มันเหมือนกันเลยแหละกับตัว G2 นะครับไอ้ตัว G1 นะครับตัว T นะครับ ในซองใหญ่นะครับ ก็จะมี นะครับ สายสัญญาณนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายสัญญาณตัวกล้องนะครับตัวนี้นะ ตัวกล้องนะครับก็จะมี2ขีดนะครับตัวกล้องนะ นี่นะครับ ใส่ให้อย่าใส่ผิดนะครับอันนี้คือมันจะมีบอกนะครับอันนี้จะเป็นตัวสัญญาณของกล้องนะครับใช้กับกล้อง Action Cam กล้อง Mirrorless กล้อง DSLR ได้นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น2ขีดนะครับผม1เส้นนะ นะครับแล้วก็ตัว ไมค์ Lavalier นะครับที่ผมพูดถึงนะมีแถมมาให้ด้วยนะครับ1ตัวนะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะตัวนี้นะครับที่ใส่กับตัวกันลมตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูด้วยนะครับ test กับตัวไมค์ Lavalier ที่มันแถมมาให้ด้วยนะครับว่า สัญญาณที่มันออกมานะครับเสียงมันจะ ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับกับตัวที่ใช้กับตัวไมค์เดี่ยวๆเลยนะครับไม่ผ่านตัว ไมค์ Lavalier นะครับมันมีมาให้นะแถมมาให้แล้วหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีตัว สายสัญญาณอีก1เส้นนะครับตัวนี้ใช้กับโทรศัพท์นะกับโทรศัพท์นะครับผมเน้นย้ำนะ3ขีดนะครับ ตัวนี้จะเป็น3ขีดนะใช้กับโทรศัพท์นะครับใช้ถูกนะเกี่ยวกับ Smartphone นะครับที่มีสายรูอะแดปเตอร์ 3.5 นะครับผมพวก iPhone ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้องได้ซื้อตัวอะแดปเตอร์ไอตัวสัญญาณมาเพิ่มเติมหรือเปล่าก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะแปลงนะครับแปลงสายสัญญาณไป Smartphone ไอตัว iPhone นะครับผม เพราะว่า iPhone มันไม่มีแจ็ค 3.5 เนาะ ก็จะซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้สำหรับแจ็คที่ไอโทรศัพท์ที่ มีแจ็ค 3.5 นะครับก็สามารถใช้สายสัญญาณตัวนี้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะ โอเคมันแถมมาให้เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวสายสัญญาณนะสายชาร์จนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นUSB Type C นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น USB นะครับสามารถชาร์จกับตัว เดี๋ยวผมให้ดูเลยชาร์จกับตัว power bank ก็ได้นะครับหรือจะชาร์จกับตัวอะแดปเตอร์ของหัวโทรศัพท์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเสียบชาร์จให้ดูนะครับพูดถึงสายชาร์จแล้วก็จะเดี๋ยว เสียบชาร์จให้ดูเลยนะครับ มันสามารถชาร์จพร้อมกันได้เลยนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยชาร์จพร้อมกันได้เลย2หัว2ตัวเลยนะครับเสียบเข้าไปนะครับ เหมือนกันกับตัวที่เป็น G1 เลยนะครับผม เสียบเข้าไปเลยครับ นี่ก็เสียบเข้าไปเลยครับพร้อมกันเลยนะ ชาร์จพร้อมกันเลยนะครับเห็นไหม สัญญาณมันก็จะขึ้น นี่ นะครับ ตัวนี้น่าจะเต็มแล้วนะครับมันก็เลยไม่ขึ้นนะตัวนี้จะเต็มแล้วตัวนี้ นะครับสัญญาณมันจะบอกนะครับว่า แบตเตอรี่กำลังชาร์จอยู่นะครับ นะครับข้อดีของมันนะ มันสามารถชาร์จได้2หัวพร้อมกันเลยนะครับ ถ้ามันเต็มแล้วมันก็จะไม่ขึ้นสถานะอะไรนะครับผมแต่ถ้าแบตมันไม่เต็มมันก็จะขึ้นสถานะนะครับ ในกำลังชาร์จแบตอยู่นะครับผม นะครับโอเคนะครับจบไปนะ กับสายชาร์จนะครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะ ไม่ได้มีอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับจาก ตัว G1 นะครับตัว G2 ก็เหมือนกันนะครับผมก็เหมือนกันกับตัว G1 เลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยว ผมจะไป test สัญญาณนะครับให้เพื่อนๆได้ ดูกันเลยนะครับ ตัว G2 นะครับมันจะได้ไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับที่มันเคลมไว้คือ150 เมตรนะครับผม นะครับเดี๋ยว ไปกันเลยครับผมจะ test กับ Smartphone ด้วยแล้วก็ test กับตัวกล้อง GoPro ด้วยแล้วก็ test กับกล้องตัวของ เป็นตัวกล้อง Canon M50 ผมด้วยนะผมจะ test ให้ดู3ตัวเลยนะครับผม โอเคครับไปกันเลยครับผม
ทดสอบอัดวิดีโอ SYNCO ตัว G2A1 นะครับผม เป็นไมค์ ตัว ใช้กับ ไมค์ Wireless ตัวนี้เลยนะครับ ไม่ต่อผ่านไมค์ Lavalier นะครับเป็นไมค์ Wireless โดยตรงเลยนะครับ ใช้กับ Smartphone นะครับผม บวกไปที่6เดซิเบลนะครับผมพูดในน้ำเสียงปกตินะครับ โอเคครับ ทดสอบสัญญาณนะครับผม เป็นไมค์ SYNCO นะครับ G2 นะครับผม ใช้กับ Smartphone นะครับตัว Xiaomi นะครับ ก็เสียงเป็นยังไงครับอันนี้บวกไปที่9เดซิเบลนะครับผมพูดในน้ำเสียงปกตินะครับผม นะครับ อันนี้บวกไปที่9นะครับ9เดซิเบลนะพูดในน้ำเสียงปกตินะครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อนนะนี่นะครับ ตัว transmitter นะครับตัวนี้นะผมบวกไปที่9นะครับ9เดซิเบลนะครับ พูดในน้ำเสียงปกตินะครับ เสียงไมค์จะเป็นอย่างไรเอ่ยนะครับ นะครับ ทดสอบ ไมค์ Wireless นะครับ SYNCO G2 นะครับผมพูดในน้ำเสียงปกตินะครับ อันนี้คือบวกความดังไปที่ 9 เดซิเบลนะครับผม เพื่อนๆได้ยินเสียงดังชัดเจนไหมครับ ใช้กับ Smartphone นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใช้กับกล้อง mirrorless หรือกล้อง Action Cam นะครับผม โอเคครับผม นะครับ ตัวนี้ผมใช้กับไมค์ ตัว Lavalier นะครับผม boost ความดังไปที่9 นะครับ บวก 9 เดซิเบลนะครับผม รู้สึกว่ามันจะดังมากเลยนะครับผมใช้ไมค์ต่อจาก ตัว นี่นะครับ ใช้ต่อกับไมค์ Lavalier นะ ต่อกับตัว transmitter นะครับ ตัวนี้นะครับผม นะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะครับ เป็นเสียงทดสอบนะครับ เสียงจากไมค์ Lavalier นะครับ ที่ต่อกับตัว transmitter ของ G2 นะครับผม ไมค์ Lavalier ที่มันแถมมาให้นะครับผม โอเคครับ เพื่อนๆ เสียงเป็นยังไงครับ ตอนนี้ผมใช้กับ Smartphone นะครับผม โอเคครับผม